ของคนอื่นเขาใจปุ๋ยอย่างอื่นมันมางามจีนะ นี่ซื้อใจปุ๋ยอัน ปรับสภาพดินอ่ะ ไม่ใจมันกล้าถึงงามจีลกง่ายถอนง่ายได้ นี่ปลูกแล้วก็เปลี่ยนข้าวแล้วนี่ มันงามเสมอดิมันทำให้ดินหวานดินชื้นนะ ปีสองกำนะ ไม่ไม่ไม่ทำมันห่างมันนะ นี่มันแก่ มันได้เดียนกับสิบวันแล้วเดี๋ยวนี้ อุ้ยส่วงมัน เดียนเดียนป่ายสีฮาวานี่มันเขียวมันงามอย่างนี้เลยวะ เขาว่าโลกมันยังเอาไว้อัน ไม่งามไง <laughs> จะได้ เนี่ย ลกง่าย นี่หลากมันเป็นนะ นี่ก่อนึงนะ นี่ก่อเดียวนี่ นี่มันสมบูรณ์ดี จะปุ๋ยปรับสภาพดินเนี่ย แต่ก่อนว่าใจมันมีก่อเล็กเดี๋ยวนี้ใจปุ๋ย ปรับสภาพดินมันก่อมันใหญ่ๆสมบูรณ์ดีแล้วเขียวริ้วแล้ว นี่มันใหญ่ทุกก่อแล้วนะครับเจ้าวาวนะครับ มันยังงามทุกก่อแล้วครับ มันสมบูรณ์ดี ใจปุ๋ยปรับสภาพดินนะ ปีนี้หวังดีได้นักเดี๋ยวทุกปี ได้เข้าเยอะหวังสวยดีครับ ได้เหลียทุกปีงามเหลียของคนอื่นครับ ตอนนั้นมันไทยก่อนนะตอนไทยนะ โอ้ย นี่ก่อเดียวครับ ใส่ปุ๋ยปรับสภาพดิน เม็ดมันสวยนี่ รวงใหญ่ตัว นัก มีเม็ดเรียบเลย มีแต่เม็ดเต็งตรงนั้นเลย